น้าที่ของความเป็นพ่อ มันมีความแตกต่างนะการทำโดยหน้าที่กับการทำด้วยความปรารถนา พระเจ้าไม่ได้ทำให้กับคุณตามหน้าที่ ผมไม่ได้หาเลี้ยงลูกผมตามหน้าที่ ถ้าผมทำตามหน้าที่ผมคงเอาขั้นถูกที่สุด เอาขั้นที่พอผ่านไปได้ แต่ผมทำด้วยใจปรารถนา ผมรักลูกผมมาก ดังนั้นผมให้เต็มที่ พระเจ้าของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณเข้าใจว่าพระเจ้าทำเพียงหน้าที่ คุณจะได้เพียงแค่ พอดีพอดีหรืออาจจะต่ำกว่านั้น หรือพลาดไปเลยก็ตาม สำหรับผู้เขียนสดุดี ท่านรู้ว่าพระเจ้าคิดถึงท่านอย่างไร ถ้าคุณคิดว่าพระองค์คิดถึงคุณในแง่ลบคุณจะพลาดกับการช่วยกู้ แต่ถ้าคุณรู้ว่าพระเจ้าคิดอย่างไรกับคุณอย่างแท้จริง คุณจะได้รับการช่วยกู้ จำได้ไหมพระเยซูได้อธิได้ทรงสอนเราเรื่องต่างๆบนภูเขา จากนั้นพระองค์หันมาบอกว่า รู้ไหม พระบิดาก็รักท่านทั้งหลายเช่นเดียวกัน ในขณะที่อิสราเอล กำลังเชื่อว่าพระเจ้าเป็นเพียงแค่ ผู้ที่อยู่สูงสุดยิ่งใหญ่และพวกเขาเป็นแค่ทาสไม่มีความสำคัญ แต่พระเยซูบอกความจริงกับพวกเขาอย่างที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน พระเจ้าก็รักพวกท่านเช่นเดียวกัน และพระองค์บอกยิ่งกว่านั้นอีก พระองค์ทรงรักพวกท่านเท่ากับที่รักเรา เท่ากันเลย รักมากนะ งั้นเราไปดูนะครับ พระเจ้าไม่เพียงแต่รัก บางทีเนี่ยเราใช้ศัพท์คำว่ารักก็คือเออเรารักรักตามหน้าที่ แต่เต็มใจรักหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อย่างเช่นบางคนแต่งงานกัน โอ้ยไม่ต้องพูดถึงหน้าที่เลยนะครับ รักกันแบบไม่ต้องสั่ง แต่พออยู่กันไปสักห้าปีนะครับ ต้องสั่งกันละ เพราะไม่กระดิก <laughs> ไม่สั่งก็ไม่กระดิก อันนั้นคืออยู่กันโดยหน้าที่ ถ้าใครอยู่ในสภาพแบบนี้ ให้ย้อนกลับไปยังความรักดั้งเดิม พระเยซูเตือนไว้ในพระธรรมวิวรณ์นะครับ มีคริสตจักรหลายแห่งดี และขอชมเชยในเรื่องของการทำงานรับใช้พระองค์ แต่ขอตำหนิในเรื่องของเขาละเลยความรักแรกที่มีต่อพระองค์ ในที่สุดความรักความผูกพันมันเหลือเพียงแค่อยู่โดยหน้าที่เท่านั้นเอง วันนี้เราอยู่กับพระเจ้าโดยหน้าที่หรือเปล่า เรามาคริสตจักรโดยหน้าที่หรือเปล่า เราถวายโดยหน้าที่หรือเปล่า เรามาฟังคำของพระเจ้าโดยหน้าที่หรือเปล่า หรือเรามาเพราะเราอยากจะสนิทกับพระองค์มากขึ้น รักพระองค์มากขึ้น อยากใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณเท่านั้นจะตอบคำถามนี้ได้ อาเมน เอาละครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่า เพราะพระเจ้าทรงชื่นชมยินดีในข้าพเจ้า การชื่นชมยินดีเป็นการแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึก พระเจ้าแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่อดาวิด แล้วดาวิดรู้ แต่ถามว่าคุณรู้บ้างหรือเปล่า ในเวลานี้ถ้าเกิดพระเจ้าทรงรับคุณขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วคุณพบว่าพระเจ้าประทับอยู่บนพระที่นั่ง คุณคิดว่าพระเจ้ามองคุณด้วยสายตาแบบไหน พระองค์เป็นเพียงแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และหน้าตายหรือเปล่า ฮะ หรือยิ้มนิดนึง พระคัมภีร์สอนเรามากเลยนะ ให้ชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นหมายความว่าไงครับ ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า แสดงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ชื่นชมยินดีในตัวคุณด้วยเหมือนกัน ชื่นชมยินดีทำยังไง ไหนทำให้ดูสิ แค่นี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ความสุข
ผมว่านะ กระโดดโลดเต้นมีความสุข พระคัมภีร์บอกเลยในสวรรค์ แม้แต่หนึ่งคนได้รู้ความจริงแล้วมาเชื่อพระเจ้า ข้างบนกระเทือนนะ สะเทือนนะ เขามีความชื่นชมยินดีอย่างมากท่ามกลางพวกทูตสวรรค์ แล้วพระคัมภีร์บอกว่าพวกทูตสวรรค์อยู่ต่อหน้าพระเจ้า คิดดูถ้าพระเจ้านิ่งเป็นหุ่น แล้วทูตสวรรค์มันไม่ลบหลู่กันเหรอ มันจะไม่ลบหลู่เหรอ เอาง่ายๆนะครับ คุณกล้าไปที่ศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์และฮินดูไหม แล้วไปยืน ไม่ เขาต้องเคารพ เขาต้องแบบ ใช่ไหม แต่ทำไมทูตสวรรค์ชื่นชมยินดีอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดี เด็กที่เกิดมาโดยยังไม่มีสาเหตุใดๆ แล้วสามารถหัวเราะมาได้ รู้ไหมว่าใครตั้งโปรแกรมนั้นเข้ามา
ค่ะ
พระเจ้าตั้งโปรแกรมเข้ามา พระเจ้าใส่วิญญาณของพระองค์เข้ามา แล้วเด็กคนนั้นถึงได้มี
ยิ้มหัวเราะ
ความชื่นชมยินดีจากพระเจ้าได้ตั้งแต่ยังเล็กๆ เห็นไหม พระเจ้าชื่นชมยินดีอยู่ตลอด และที่สำคัญคือพระเจ้าชื่นชมยินดีในตัวคุณ ถ้าคุณอยากจะพ้นจากปัญหา อย่าเพิ่งไปมองที่อื่น มองพระเจ้าก่อน คุณต้องรู้ก่อนพระเจ้าคิดอะไรกับคุณ คำว่าชื่นชมยินดีนะครับ ในภาษาฮีบรูนะครับ สามารถแปลได้อีกสามคำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปศึกษาสามคำนี้นะฮะ คำที่หนึ่งคือคำว่าพอใจ รู้ไหมพระเจ้าพอใจในตัวคุณ ต่อมาหมายถึงปรารถนา รู้ไหมว่าพระเจ้าปรารถนาคุณ ต่อมาคือพระเจ้าปิติยินดี ซึ่งคล้ายๆกับชื่นชมยินดี เราจะไปดูคำแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือคำว่าพอใจ รู้ไหมว่าการที่เราจะตระหนักว่าพระเจ้าพอใจเราได้ มันมีอุปสรรคอยู่ เพราะถ้ามันไม่มีอุปสรรคคริสเตียนทั่วโลกคงจะรู้ว่าพระเจ้าพอใจในเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว คริสเตียนบางคนทำใจไม่ได้ด้วยซ้ำไปที่จะคิดว่าพระเจ้ายิ้มให้กับเขา มันมีอุปสรรคบางอย่าง แล้วเปิดดูในกันดารวิถีด้วยกันนะครับ บทที่ สิบสี่ ข้อที่ แปด โยชูวาและคาเลบ หลังจากที่ได้ถูกส่งไปสอดแนมในแผ่นดินแห่งพระสัญญา เขาส่งไป สิบสอง คน สิบ คนกลับมานำข่าวร้ายมา ระวังให้ดีคำร้ายๆที่ออกจากปากเรา เพราะเราจะได้กินผลของมัน ส่วนโยชูวาและคาเลบกลับมาด้วยข่าวที่แตกต่าง เพราะเขามีจิตใจหรือมีวิญญาณที่แตกต่างจากอีกสิบคน โยชูวาและคาเลบได้กล่าวบางสิ่งที่อัศจรรย์มาก เขากล่าวว่าถ้าพระเจ้าพอพระทัย เห็นคำว่าพอพระทัยไหมครับ นี่คือคำคำเดียวกับคำว่าชื่นชมยินดีที่ดาวิดได้กล่าว ดาวิดกล่าวว่า พระเจ้าจะช่วยข้าพเจ้ามายังที่กว้างและกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ชื่นชมยินดีในข้าพเจ้า หรือเพราะพระองค์พอพระทัยในข้าพเจ้านั่นเอง ถ้าพระองค์พอพระทัยในพวกเรา นั่นหมายถึงต้องมีเงื่อนไข
บทที่สี่
แสดงว่าถ้าเราไม่ทำตามเงื่อนไข เราก็พลาดจากความพอพระทัยของพระองค์ ถูกไหมครับ ถ้าพระเจ้าพอพระทัยในพวกเรา พระองค์จะนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้ และทรงประทานแก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ หรือเป็นแผ่นดินที่ไม่ขาดแคลน ไม่ใช่เป็นแผ่นดินที่พอเพียง แต่เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ และเหตุนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราทำในข้อต่อไปนี้ ข้อที่เก้า ท่อนแรก ขอแต่อย่าให้เรากบฏต่อพระเจ้าเท่านั้น อย่าให้เรากบฏ การกบฏคืออะไรครับ เราอยู่ในประเทศนี้นะครับ คนไหนที่ปฏิวัติไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏโดยอัตโนมัติ งั้นเราพอจะรู้ความหมายอยู่แล้ว การกบฏก็คือการขัดแย้งกับผู้นำนั่นเอง อย่าขัดแย้งต่อพระเจ้า และตัวแทนของพระเจ้าคือพระวจนะหรือถ้อยคำของพระองค์ อย่าขัดแย้งต่อถ้อยคำของพระองค์ ปัญหาคือเราขัดแย้งต่อถ้อยคำของพระองค์อยู่ตลอดเวลา นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราพลาดจากการพอพระทัยและความชื่นชมยินดีของพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายจึงได้รับการรักษาแล้ว รู้ไหมว่าเรากบฏต่อพระเจ้าโดยอะไร โดยขัดแย้งกับพระวจนะของพระองค์นั่นแหละ ยุคแห่งการรักษามันหมดสิ้นไปแล้วตั้งแต่อัครทูตคนสุดท้ายตาย พระเจ้าส่งโรคร้ายมาเพื่อตีสอนให้ฉันได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง พอคนแล้วมันเจ็บเจ็บแล้วมันจำ <laughs> หรืออ่าเย่ใช่โรคนี้เนี่ยพระเจ้ารักษาได้ก็จริงอยู่ แต่พระองค์ไม่เต็มใจรักษา หรือเอ่อพระเจ้าอาจจะรักษาแต่เลือกรักษาเพียงบางคน แต่พระเจ้าอาจไม่มีน้ำน้ำพระทัยรักษาฉันก็ได้ บางคนมองว่าคำพูดแบบนี้มันไม่มีอะไร แต่พระคัมภีร์เรียกคำเหล่านี้ว่า กบฏ การกบฏคือการขัดแย้งกับพระเจ้า ถ้าเรามีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตโดยเฉพาะความเจ็บป่วย แทนที่เราจะบอกว่า เฮ้ยป่วยไม่รู้ป่วยทำไม ให้เราเปลี่ยนใหม่ขอบคุณพระเจ้า แม้ลูกมีอาการอยู่ในเวลานี้ แต่ลูกเชื่อคำของพระองค์ คำของพระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และอำนาจทั้งหมดที่จะทำให้เกิดขึ้นตามคำของพระองค์อยู่ในคำของพระองค์แล้ว เพียงแต่เอาคำมาใส่ในหัวใจลูกและกล่าวออกมาลูกจะได้ตามนั้น ลูกเชื่อ ลูกได้รับการรักษาแล้ว และลูกหายแล้ว พระคัมภีร์บอกพระเยซูทรงยอมเป็นผู้ยากจนเพื่อให้เราทั้งหลายเป็นคนที่มั่งมี ผ่านทางความยากจนของพระองค์ คือพระองค์เอาคำสาปแช่งของเราไป และพระองค์เอาพระพรของพระองค์เข้ามาให้ หลายคนบอกชีวิตนี้ฉันไม่รู้ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา